สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ รุ่นรวยคูณรวย ออกเมื่อปี พ.ศ. 2537 ค่ะ จะเห็นว่านะคะพระองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐาน 7 ชั้นนะคะ อย่างที่อิ่มส่องให้ดูด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นการยิงเลเซอร์นะคะ ก็เป็นการยิงเลเซอร์ในทางด้านหลังนะคะขององค์พระนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นรวยคูณรวยนะคะ สภาพองค์พระโดยรวมสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยลานค่ะ สภาพองค์พระยังคงสวยสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาท จะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเท่าตัวนะคะ หรือพูดกันง่ายก็คือ พระสูงเป็น2เท่านะคะของเหรียญ10นั่นเองนะคะ อิ่มได้แจ้งไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าอิ่มนำพระเครื่องมาทำราคาพิเศษนะคะ มีทั้งขายขาดทุน ขายเท่าทุน แล้วก็ลดให้พิเศษ ซื้อเหมาหลายองค์ก็ยังลดให้อีกนะคะ จึงจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ พระอิ่มนะคะที่นำมาลงขายนะคะ ก็จะมีราคาที่ถูกมากนะคะ อิ่มก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าวัตถุประสงค์ก็คือต้องการเคลียร์พระที่มีนะคะ เนื่องจากมีพระอยู่จำนวนมาก แล้วก็จะได้หมุนเงินนะคะ ตามสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะ สำหรับ ประวัติของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะค้นได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เนื่องจากว่าลูกศิษย์ท่านจะเยอะมากนะคะ แล้วก็มีการซื้อขายพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยและประวัติการสร้างของรุ่นต่างๆ ที่หลวงพ่อคูณได้ทำพระออกมาเนี่ยมีจำนวนมากนะคะ แล้วท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะคะ ในยุคสมัยนั้นนะคะ ในระดับประเทศชาติเรานะคะ แล้วก็มี การสร้างนะคะ วัตถุมงคลนะคะ หรือว่าการที่มี ญาติโยมนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหานะคะ แห่แหนกันไปที่วัดบ้านไร่นะคะ เพื่อที่จะได้เจอท่านนะคะ ได้ให้ท่านเคาะหัวนะคะ ในยุคนั้นก็จะมีการเคาะหัวนะคะ ให้เป็นสิริมงคล บางคนก็ไปฝังตะกรุดทองคำที่ใต้ผิวหนังนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ดังนั้นก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเข้ามาฟังคลิปนี้ก็ให้เข้าใจว่าเรื่องของ วัตถุมงคลนะคะ หรือเรื่องของศาสนานะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่ออยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นณตอนนี้ทางสายของจิตวิญญาณมันยังไม่สามารถพิสูจน์หรือพิสูจน์ได้ทางหลักการวิทยาศาสตร์ ดังนั้นก็ให้มองเป็นความเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจ นะคะ ด้วยอคตินะคะ ก็อาจจะมองในมุมที่ ดูตามข้อมูลในยุคปัจจุบันเอานะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป อิ่มจะแจ้งนะคะ ราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook ของอิ่มนะคะ ซึ่ง Messenger ได้นะคะ ใน Facebook นะคะ แต่ว่าถ้าสะดวกสุดก็จะเป็น LINE นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ